จังหวัดสระบุรี ซึ่งถือเป็นเมืองด่านหน้าที่เชื่อมต่อพื้นที่ภาคกลางสู่ภาคอีสานที่มีความพิเศษหลากหลาย ทั้งสภาพภูมิประเทศที่เป็นป่า มีเนินเขาสลับที่ราบสูง รวมถึงพื้นที่ราบ เหมาะสำหรับการทำเกษตรกรรมและอุตสาหกรรม โดยมีแม่น้ำป่าสัก เป็นเส้นเลือดใหญ่ของจังหวัดสระบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีภารกิจหน้าที่ให้บริการสาธารณะแก่ประชาชนในเขตพื้นที่จังหวัดสระบุรี องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีมีบทบาทในการส่งเสริมและพัฒนา ทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม การศึกษา สาธารณสุข และสาธารณูปโภคต่างๆ ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า สาธารณูปการ สาธารณูปโภคมาตรฐาน ชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และยังมีอำนาจหน้าที่ในการดูแลส่งเสริมตามยุทธศาสตร์การพัฒนาสู่การเป็นชุมชนที่เข้มแข็ง ในการปฏิบัติหน้าที่ให้บรรลุตามพันธกิจ 4 ประการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีมีรูปแบบโครงสร้างการบริหารงานประกอบด้วยโครงสร้างฝ่ายบริหาร คือนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด โครงสร้างฝ่ายสภานิติบัญญัติ คือสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด มีผลการดำเนินงานในการบริการสาธารณะในด้านต่างๆ เช่น ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิต ด้านการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม และการพัฒนาองค์กร การพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญยั่งยืน รวมถึงการปฏิบัติภารกิจตามนโยบายของรัฐบาล ภายใต้การบริหารงาน โดย นายสัญญา บุญหลง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี นายขุนทอง แสนวิเศษ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี นายธนกฤษ อัฏฐสัมปุณณะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี นางสาวนิภา ประชีพฉาย ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี นางทิตยาพร เพชรประดับ รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี นายประภาส เกลื่อนเพชร รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย มีหน้าที่ดูแล ครอบคลุมทั้ง 13 อำเภอครับนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีหน้าที่ที่จะเข้าไป ช่วยดูแลแล้วก็ ขับเคลื่อนรวมถึงการช่วยเหลือเทศบาลแล้วก็อบต.ด้วย โครงสร้างพื้นฐานนะครับถนนน้ำไฟหน้าที่หลักก็คือดูแลถนนที่เชื่อมต่อระหว่างเทศบาลต่อเทศบาลในอบทแต่และอบทนะครับหรือเป็นถนนที่เชื่อมต่อระหว่างอำเภอต่ออำเภอ แหล่งน้ำก็เป็นส่วนหนึ่งสำคัญนะครับแต่ว่าพื้นที่ค่อนข้างจะเป็นภัยแล้งซ้ำซาก อย่างเช่นทางด้านมวกเหล็กขณะนี้เนี่ยเรามีในเรื่องของการจัดหาเอาโครงการแหล่งน้ำมาให้เขาไฟฟ้า เราจะทำอยู่2ส่วนครับ เราก็สนับสนุนเงินงบประมาณลงไปที่ไฟฟ้าเพื่อขยายเขตอันนั้นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่ง มันเป็นไฟแสงสว่าง ตามถนนหนทางนี้แหละครับซึ่ง ไฟ ส่วนใหญ่ขณะนี้เราใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะครับซึ่งเราติด ทั้งหมดตอนนี้60สายทางของ ในส่วนที่อบจ.ดูแลอยู่เนี่ยนะครับ เราติดตั้งได้ครบถ้วนแล้ว เรื่อง พัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยนะครับอบจ.เรามีกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพที่จำเป็นนะครับกองทุนเนี้ยเราดูแลผู้สูงอายุหมายถึงผู้พิการด้วยนะครับ เรา สนับสนุนทั้งเครื่องไม้เครื่องมือนะครับอย่างเช่นอุปกรณ์พวกรถวีลแชร์เตียง นะครับที่จำเป็นต่อสุขภาพเขานะครับอีกส่วนหนึ่ง ที่ขณะนี้เราขยาย จากกองทุนฟื้นฟูออกไปก็คือนะครับเรามี ศูนย์ ฟื้นฟูสุขภาพขณะนี้เรามีอำเภอละแห่งนะอำเภอละแห่งเรามี13แห่งแล้ว อีกส่วนหนึ่งที่เราจะเปิดศูนย์กายภาพบำบัด นอกเวลานะครับอันนี้เราเปิดเพื่อรองรับ ผู้ที่จำเป็นจะต้องไปกายภาพบำบัดที่โรงพยาบาล ในเรื่องของการศึกษานะครับเรา องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีเนี่ยมีโรงเรียนอยู่ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดโรงเรียนเดียวครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอบ้านหมอนะครับอีกส่วนหนึ่งที่เราทำให้ในระดับประถมกับระดับมัธยมซึ่งเป็นโรงเรียนในสังกัดของ กระทรวงศึกษานะครับเราดูแลแล้วก็สนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์การเรียนการสอนนะครับ ในทุกมิตินะครับในเรื่องของศาสนาและวัฒนธรรมเนี่ยครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเราเราดำเนินโครงการเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมอนุรักษ์ประเพณี ในพื้นบ้านของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็น งานตักบาตรดอกไม้ซึ่งเขาเรียกกันว่าตักบาตรเข้าพรรษานี่แหละครับเรามีงานตักบาตรตอนออกพรรษาก็คือตักบาตรข้าวต้มลูกโยนนะครับซึ่งก็เป็นประเพณีพื้นบ้านนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดในทุกปีเรามีการ ฝึกอบรม ในทุกๆมิตินะครับในทุกๆมิติ นอกเหนือจากที่เราจัดโครงการเองแล้วเนี่ยส่ง ข้าราชการที่นี่เนี่ยไปอบรมตามหน่วยงานอื่นๆที่เขาเปิดอบรมนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีภายใต้การนำของท่านนายกสัญญาบุญหลงเนี่ย4 ปีที่ผ่านมาผมเชื่อว่าทุกท่านได้เห็น ผลงานที่ ออกมา แล้วก็นำไปสู่พี่น้องประชาชนนะครับในทุกๆด้านขอให้เชื่อมั่นว่าด้วยนโยบายของ ท่านนายกสัญญาบุญหลงนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี เราจะดูแลพี่น้องประชาชนในทุกๆด้านนะครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา นายสัญญาบุญหลง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้รับความไว้วางใจจากประชาชน ชาวจังหวัดสระบุรี ให้มาเป็นตัวแทนในการทำหน้าที่บริหารงาน และยังคงทุ่มเทแรงกาย แรงใจ ปฏิบัติภารกิจตามอำนาจหน้าที่อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อแปรเปลี่ยนเป็นความสุขของประชาชน ชาวจังหวัดสระบุรี ที่กินดีอยู่ดีมากขึ้น สามารถพลิกฟื้นเศรษฐกิจฐานรากและท้องถิ่น จังหวัดสระบุรี ให้เข้มแข็ง และเป็นเมืองแห่งความสุขตลอดไป